สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้เรามาโหลดเกมนะครับตำนานจอมยุทธกระบี่นะฮะลิงก์การดาวน์โหลด ldplayer นะครับอยู่ใต้คลิปในช่อง description นะครับเข้ามาแล้วกดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะฮะ ดาวน์โหลดนะครับเราก็เลือกโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดก่อนนะครับผมจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะฮะ นี่นะครับโฟลเดอร์นี้นะแล้วกด save ครับ พอกด save นะครับเราจะได้ไฟล์นี้มานะครับให้เปิดไฟล์ขึ้นมาครับ เรียบร้อยกด yes นะครับในหน้านี้นะฮะตอบ yes นะครับ ขอย่อก่อนนะฮะ ตรงมุมขวาบนนะครับเปลี่ยนตัวนี้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับเปลี่ยนเป็นไทยนะครับและก็ให้กดปุ่มติดตั้งโดยเร็วนะครับติดตั้งโดยเร็วตัวนี้เลย รอโปรแกรมดาวน์โหลดนะครับ600 460 กว่าเมกนะครับโดยประมาณนะครับใช้เวลานานหน่อยนะฮะในการดาวน์โหลดและการติดตั้งนะครับ พอดาวน์โหลดแล้วเสร็จนะครับเขาก็จะเปิดโปรแกรม ldplayer ขึ้นมาซึ่งมันเป็น Emulator นะฮะดังนั้นเครื่องของคุณเนี่ยต้องมี CPU 2 core 4 thread นะครับ RAM 4 GB ขึ้นไปและ Hard Disk 10 GB รวมถึงการ์ดจออย่างน้อยเป็น GTX 1050 นะครับหรือว่า GTX 750 Ti ก็ได้นะครับ 750 Ti ก็ได้นะครับหรือว่า GTX 1050 นะ โอเคเข้ามาแล้วนะครับปิดโฆษณาเขาก่อนนะฮะกากบาทปิดนี่นะฮะ นี่มันจะมีโฆษณาขึ้นนะครับก็กากบาทปิดโฆษณาไปก่อน แล้วก็ทำการกดติดตั้งแอปนะครับตำนานจอมยุทธกระบี่นะครับทำการลงชื่อเข้าใช้ ตรงปุ่มนี้นะครับกดลงชื่อเข้าใช้ครับ ลงชื่อเข้าใช้เสร็จนะครับก็กรอกอีเมลของคุณไปนะครับในที่นี้ผมจะ ตัวอย่างนะผมก็จะกรอกคำว่า youremail@gmail.com นะครับซึ่ง ถ้าเป็นของคุณก็แล้วแต่นะครับว่าของคุณมีอีเมล Gmail อะไรนะครับก็กรอกตรงนี้ไปนะครับอาจจะใช้ Gmail เดียวกับที่อยู่ในมือถือของคุณก็ได้นะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ จากนั้นกรอก password ของอีเมลของคุณนะครับ password ของอีเมลของคุณนะฮะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ สะกดให้ถูกนะครับกดแสดงรหัสผ่านเพื่อเช็คการถูกต้องนะครับเช็คความถูกต้องของรหัสผ่านนั่นเองนะตรงนี้นะครับรหัสผ่านของคุณนะครับ กรอกไป นะแล้วก็กดถัดไปนะครับ คลิกที่ถัดไปเลย พอคลิกถัดไปเสร็จนะครับให้กลับไปที่มือถือของเรานะครับในมือถือจะมีปุ่มนะครับ ปรากฏอยู่นะฮะให้ตอบว่าใช่ฉันเองนะครับและกลับมาสู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ตอบว่าฉันยอมรับนะฮะ แล้วจากนั้นนะครับหน้า Google Service นะครับให้คลิกคำว่า More นะครับ แล้วกดคำว่า accept ต่อนะครับ accept ต่อเท่านี้คุณก็จะ log in เข้าสู่ Google Play แล้วนะครับหรือว่า Play Store นั่นเองนะครับ คลิกที่ติดตั้งนะครับ ตรงนี้ก็รอทำการติดตั้งเกมนะครับใน ldplayer ของเรานั่นเองนะครับใช้เวลาสักนิดหน่อยนะครับในการติดตั้ง ประมาณ 5-10 นาทีนะครับความเร็วความช้าแล้วแต่อินเทอร์เน็ตของท่านนะครับว่าจะเร็วจะช้าเท่าไหร่ รอสักครู่นะครับในการติดตั้ง เกม ตำนานจอมยุทธกระบี่นะครับ ซึ่งโหลดมาเรียบร้อยนะครับก็จะเข้าสู่เกมนะครับตรงนี้ก็ตอบยืนยันนะครับยืนยันและก็อนุญาตนะฮะ จากนั้น ก็จะเข้าสู่เกมนะครับ ในช่วงนี้จะเป็นการดาวน์โหลดนะครับ patch ต่างๆนะครับให้เราสามารถล็อกอินได้ทั้ง Facebook Google นะครับGoogle ก็คือ อีเมลของเราเนาะย่อขยายนะครับใช้ปุ่ม F11 นะครับใช้ปุ่ม F11 เราก็เข้าสู่เกมได้เลยนะ โอเคนะครับสำหรับการติดตั้งเกม นี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ